ないわいやいやポンポン出してしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。
โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เกม Honor of King H O K โอ้ย ดัง Honor of King H O K L O K League of King K O G King of Glory R O V G แล้วแต่ใครจะเรียกเลย โอเค วันนี้เราจะมารีวิวนักเวทรารอย รารอยจริงๆรอเรือ จริงๆรอเรือสะกดนะ หรือว่า shanggaun wan'er ของเรานั่นเอง เดี๋ยว จะให้ดู นี่ตัวนี้เลย แป๊บนะ เอ้ย ไม่ใช่ผิดตัว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดเป็น ทรี ดี เลย นี่นี่นี่ นี่ อย่างสวย โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเข้าเกมเลยแล้วกัน โอเค มาละ เออ เดี๋ยวเราจะเล่นนักเวทละลอยอย่าแย่งเรานะ อยู่ไหนวะ นี่ไง โอเค ใช้บิงนะ เปลี่ยนรูนก่อนแป๊บหนึ่ง เมด โอเค โอเค อันนี้ เอ่อ ไอเทม มีเจ้าบอสตาเมดจ้า ป๊อปปูล่า เอ่อ เออ นี่นี่นี่ อันนี้เป็นรูน เอ้ย เออ ไอเทม เออ ใช่ โอเค โอ้ย วันนี้ นี่ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมเสียงดูเพลียๆ เพราะดูเวลา สามทุ่มสี่สิบจะสี่ทุ่มแล้วนะ นี่อุตส่าห์ไอ้นั่นมาเลย
สองเปิดแล้ว
<laughs> เออ
จะปิดแล้วด้วย
เออ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเกมนี้คืออะไร เออ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวหนีวาก่อนนะ เพราะว่าคลิปนั้นเราแนะนำไปหมดแล้ว จะไม่พูดซ้ำนะ อุ้ยนักเวทลาลอยเหมือนกัน สุดยอดเลยอะ คือตอนแรกๆเราจะเจอพวกบอทก่อนนะเกมเนี้ย ขนาดบอทอะยังรู้สึกว่าโหดอะเกมเนี้ย โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเข้าเกมเลย โอเค มาละ ไป เดี๋ยวเราจะไปเป็นเมจต้องไปกลาง อัพ skill เออ combo ตัวนี้นะ มันก็คือ skill สอง skill หนึ่งแล้วก็ ulti นะ ตัวนี้จะเป็นตัวต้นแบบซาต้าด้วย ซาต้าคือฮีโร่ใหม่ อาร์ วี
รู้แล้ว
มันจะกระตุกกระตุกหน่อยนะ เพราะว่า มันก็ดึกแล้วแหละ ไม่ไม่ไม่อยากก็รู้ว่าเวลานี้คนจีนเล่นด้วยนะเนี่ย โอ้เลนกลางอย่างโล่งอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยไม่ลงละ ไม่ลงละ มันไม่ลงละ ไม่ อันนี้คือนักเวทละลอยนะ เหมือนกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เออแป๊บนึงก่อนนะ แป๊บนึงวันนึงวันนึง เอามาดิ มาดิ มาดิ โอ้ ลาลอย มันบินไม่เป็น ไอไอคน ไอคนฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันบินไม่เป็น
พี่เมย์ก็บินไม่เป็น
บินเป็น เราบินเป็นนะ นั่นไง เห็นไหมเห็นไหม skill สองนะ ถ้าใครไม่รู้มันคือจะวางพู่กันนะ แล้วพู่กันจะเขียนถอยหลังนะ เห็นไหมเป็นไง เป็นเขียนเป็นตัวซิกแซกนะ อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาดิ มาดิ มา มา มาดิ ออกมาดิ เออ โห ขี้ขาด อีตุ๊ด บึ๊บ passive ก็คือตีครบสามครั้งแล้วมันจะตีเป็น damage เวท เออ มาดิ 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 อุ๊ย เจ็บ เจ็บ skill สองอันเออ คือ late game คือแรงมากนะ มาดิ อุ๊ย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  แก๊ง แก๊ง อุ๊ย มันแก๊ง มันแก๊ง อันนั้นคือเหย่านะ เหย่าหรือเหย่าอะไรอย่างนี้แหละ ชื่ออะไรไม่รู้ อ่านยากมากเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกใจ ตกใจ อุ้ยแรงมากๆ อุ้ยอุ้ย ulti เรียบร้อย ได้ ulti แล้ว เดี๋ยวเราจะลองใช้ ulti ให้ดูนะแป๊บหนึ่ง โอ้ เด็กเกาะป้อมว่ะ คนจีนขี้กลัวจังวะ อะไรวะ ยังไม่ได้คิวเลย
พี่อย่าเล่นกากเขาเลยอ่อนให้
เฮ้อ อ่อนให้ ไม่ต้องการครับ นั่นมันลอยแล้ว อุ้ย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  ตับ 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 อุ้ยไม่โดน อุ้ยเสียดายอะ อุ้ย เมื่อกี้คือแบบเกือบตายอะ คือ
เพราะ
ตัวนี้คือ late game อย่าบวกด้วยนะ ถ้าไม่มีเพื่อน
เพราะอะไร
เพราะว่า late game อะ ulti มันเวลาพุ่งอะ คือแรงมาก พุ่งทีนึงอะ damage ไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันอะ พุ่งมันคือมันเป็น combo พุ่งห้าทีอะ
รู้แล้ว
ห้าทีก็ไม่ต่ำกว่าห้าพัน damage อะ อุ๊ยอุ๊ยนั่นไงมัน gank
พูดมาก
เอามาดิ เอาเข้าดิ มาดิ เออ คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอ เฮ้ย อะไรวะ อ้าว เฮ้ย เร็วจังเลย ทำไมเกมเร็ววะ อ้าว อะไรอะ ไอเด็กก่อป้อม ไอเด็กก่อป้อม ไอวะ ไอลาลอยก่อป้อมเอ้ย ยังไม่ได้สกิลเลย อะไรวะเนี่ย วันนี้มันอะไรของมันนะ สงสัยมันดึกๆแล้วเพลีย อุ๊ยนั่นไงมันมาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายตายเจ็บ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  เฮ้ยกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน โอเค ไป อุ้ยเลนกลาง คือแบบลาลอยทีมนู้นคือ ไม่ธรรมดานะ ก็โหดอยู่นะเนี่ย ก็เล่นเป็นงานนะเนี่ย ใครเล่นเกมนี้ แอดมาเลยเนี่ย ชื่อนี้เลย มันจะยาวๆหน่อย โอเค ได้ละ อุ้ยอุ้ยเสียวว่ะ นั่นไง อะไร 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 ออกเหรอ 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 ออกเหรอจ้านี่ หนึ่ง หนึ่งนัดหนึ่งศพไปดิ อ๋อ คือเมื่อกี้แบบมันพลาดไง ก็เลยแบบลอยไม่ขึ้น เดี๋ยวตีป้อมเลยดีกว่า ต้องรีบจบ เลนกลางเนี่ย เกลียดเหลือเกิน เรารู้สึกว่าตี้เนี้ย ไอ้ตี้คนจีนเนี่ย รู้สึกมันจะมาด้วยกันนะเนี่ย เล่นเป็นงานมากเลย มันไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โห อุ้ยอุ้ยเหยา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 อะไร อะไร อะไร อะไรเหยา อะไรเหยา อุ้ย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 ลอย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 อุ้ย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 โอ้โห โอ้โห อุ้ยตาย โอ้โห ยังไม่ทันกระพริบตาเลยตายแล้ว เห็นไหมเนี่ย แรงมาก สามพันสาม โอ้ย ของคือของยังไม่มาเฉยๆแหละ เออ ประเด็นอะ ลาลอยนี่เป็นตัวหลอยป้อมได้เลยนะ เพราะว่า passive มันไง คือมันตีป้อมเร็ว แล้วก็แรงด้วย ตีธรรมดา ตีฟรีก็ได้นะตัวเนี้ย รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะเสียเปรียบละ ทีมเนี่ย ใครเล่น อาร์ วี มาเล่นเกมนี้รู้สึกว่าจะได้เปรียบมาก เพราะว่าเหมือนเป็นการฝึกมาในตัว โอ้โห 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 มันไม่กลัวเลยนะเนี่ย มันไม่กลัวนะเนี่ย โอ้ มันไม่กลัวตาย อย่างชอบเลย อือ ขอฟาร์มหน่อย อุ้ยเลนล่างเลนล่าง เล่นกากยังไงขออภัยนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้ว ไปเล่นนั่นแทน เซิร์ฟ เอ อาร์ วี อ่ะ ไปเล่น อาร์ วี แทน เพราะ อาร์ วี ช่วงนี้เขามีกิจกรรมไง เอ้ยนี่เขาไม่ได้จ่ายนะเนี่ย โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะไป โอ้เขาออกันอยู่เลนกลางนะ โอ้เหยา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  เหยาหรือเหยาเนี่ยโอ้เรียกยากเกิน ถ้าลาลอยมันแบบมาหลอยตูดนะ แบบนะ นัดเดียวอะแค่แบบแค่ skill สองกับ skill หนึ่งอะเออศพเดียวตายเลย จริงๆนะ อ้าวเรียบร้อยโอ้ยนึกว่าจะลาดได้แล้ว นั่นไง นั่นไงมันมาแล้วมันมาละมันมาละมันมาละ นั่นไงว่าละ ว่าละ มันมาละมันมาละ นั่นไงมันมาละ โอ้โหอุ๊ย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 อยากได้อ่ะ อุ๊ยอยากได้อ่ะ
เลิกเล่นเกมได้แล้วไปนอน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสวยสวยสวย อุ๊ยตาย เรียบร้อยหนึ่งนั้นหนึ่งศพไปดิ ตีฟรีก็ได้นะตัวเนี้ยคือแบบ แล้วราคาก็ไม่ได้แพงนะแค่หมื่นสามเองหมื่นสามแปดแปดแปด หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปดนะ เหรียญทองเอ้ย เสียวอ่ะ อุ้ยนั่นไงอืมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออโทษขอโทษเอือ เอือโอ้โห จัดการมาเลยไอเลนกลางเนี่ยเล่นอย่างโหดเลย น่ากลัวน่ากลัว เอาจริงตอนที่เราอ้างว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานเหมือนเป็นข้ออ้างที่แย่มากเลยอะ เข้าใจไหม โอ้รู้สึกเสียเปรียบมาก เสียเปรียบแบบสุดๆเพราะว่าเราเล่นกากไง เอาไอ้นั่นอะเอานิ่งอะเอาเอาทาร่าเอาทาร่า อันนั้นคือต้นแบบทาร่านะไอเลนบนอะ ที่ไปช่วยตะแกะเออนั่นแหละ เดี๋ยวนะทำไมของเรามันไอ้นั่นช้าจังวะ โอ๊ยโอ๊ยนี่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 โอ๊ยหิวอ่า อุ้ยโอ้โห โอ้โหเสียวเลย เสียวเลยถึงกับเงยหน้า โอ้ยมันอึดเกินไอเนี้ยไอเนี้ยตัวอะไรเนี่ยอีอีมอทอสเนี่ย เอ้ยไม่ใช่มอทอสอีเทน อีนางเทน นั่นไงมันหลอยละ โอเค ตีฟรี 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 เราได้มาสามตัวเองปะโถ ทั้งเกมเนี่ย ลาลอยทีมนู้นสู้ด้วยไม่ได้หรอก โหดเกิน
ไหนบอกปาก
ไม่ก็แรกๆอ่ะ บอกแล้วว่า late game อย่าไปหลออย่าไปไอ้นั่นกับมัน อย่าไปซ่า เพราะว่าลาลอยอ่ะ late game นะ มันโหดโหดมาก ไม่ว่าจะเป็นในเซิร์ฟในเออไอ อาร์ วี อ่ะ ใน อาร์ วี มันก็มีตัวต้นแบบตัวนี้เหมือนกัน โหดมากๆ อย่าไปอย่าไปแหย่มด้วยเลย เตือน รู้เลย นี่ตาย คือเซตเดียวอะเลือดแค่นั้นตายแน่ๆเออ แน่ๆนะ อันนี้ confirm ว่าตายแน่ๆ อุ๊ย นั่นไง อุ๊ย อะไรวะ อะไรวะ ยังไม่ทันอะไรเลย เป็นไงล่ะ เข้ามาตายโง่ อุ้ยเล่นกลาง เอายอนทีมเราอย่างกาก ไอไอตัวยอนเกมเนี่ยมันคือต้นแบบลาวิวนะ คือตัวใหม่ใน อาร์ วี เองแหละ ที่มันที่เขาแจกอะเออ นั่นแหละ ดีดีโอเค รู้สึกว่าเกมมันจะนั่นมาก ตึงมาก คือเราก็แบบพยายามยื้อไง ยื้อแบบ ไอ้นั่นน่ะ อุ๊ย เลนกลาง อุ๊ย หิว อ้ายอน
หิวอะไรหิวก็ไปต้มมาม่ากินดิ
โอ้ยไม่ได้ ช่วงนี้ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักอะไรกินเยอะจะตาย
พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่น ไม่ได้ลดหรอก โอ๊ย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 อะไร อะไร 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 ทำอะไร ทำอะไรเล่า หนึ่งนัดหนึ่งศพไปดี เอลาลอยทีมนู้นเนี่ยอย่างกลัวเลย เฮ้ย รู้สึกว่าเกมเราไม่ได้นำหรอกนะ แต่ว่า อุ๊ย อุ๊ย เพื่อนเราลุม อีนางทาร่า อีนางทาร่า อีตัวแสบ นั่นไงตาย สวยสุดยอด เอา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 อุ้ย อีลาลอย อีลาลอย เอาตาย ลาลอยมันฆ่าเราอะ เนี่ย ดูดิ ดูเพื่อน โอ้ ทำไมเล่นแต่ carry ล่ะครับ carry กลัวที่บ้าน กลัวที่บ้านขาดเหรอ carry เนี่ย มาเอามันตั้งสองตัวปะโท คือแบบก็เราอยู่แหลงไอ้นั่นอยู่แหละแหลงล่างๆเพราะว่าไม่เคยไต่แหลงเกมนี้ไงไม่รู้จะตึงขนาดไหน เป็นคนแบบเล่นพวกเกมแบบนี้ไม่ค่อยเก่งด้วย ยิ่งเกมยิงปืนนะยิ่งกากเลย อย่าง Free Fire ก็ลบไปละเพราะว่าเรื่องนี้แหละเพราะเพราะกากนี่แหละก็เลยไม่เล่น เฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่งผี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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยพุ่งไม่ถึงอุ้ยพุ่งไม่ได้พุ่งไม่ได้ โอ้เสียดายว่ะ ลาลอยทีมนู้นมันเล่นเป็นงานนะมันไม่ธรรมดานะ โอ้ย เริ่มไม่ไหวละ อ้าวอียังอีนางยอนอ้าวอีนางอีนางตาตอนยอน อะไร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  อะไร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  อะไรเอ้าอีนางทาร่า กากยังล้าอีกอีนี่ อ้าวเหยา อ้าวเหยา อ้าวตายเฉย เราน่าจะเจอเจอตี้โหดแล้วนะเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย กลัวลาลอยว่ะ แบบมาลอยข้างๆนั่นไง อีนางเย้าเย้าเย้าใช่ไหมเย้าหรืออะไร อุ้ยน่ากลัว นี่ตัวอึด แล้วเราเป็น เราเป็นเมดนะเว้ย เป็นเมดอุ้ยนั่นไงอีลาลอย มามา โอ้ลดไปประมาณห้าห้าพันเองนิดเดียวเบาๆ เดี๋ยวนะทำไมของเรามันไม่นำวะ เดี๋ยวดูของลาลอยก่อน โอ้โหนี่ไงมันออกไอ้ไอ้เหลืองๆเนี่ยคืออะไรไม่รู้เนี่ย เอ้ยเอ้ยได้คิวอ้าวอ้าวลาลอยอ้าวลาลอยว้ายลาลอยตายโง่ คิดว่าโหดเหรอจ๊ะนางลาลอย อ้าวคิดว่าตัวเองตีฟรีเหรอฮะ สายตีฟรีเหรอเราอ่ะ โอเคนะ โอ้ยเย้า โอ้ยนางทาร่าเอ้ยโดนลุมไปซะตายไปซะ นั่นโอ้เรียบร้อยสองตัวยังไงก็ตายจังหวะนี้ ไปช่วยก็ไม่ทันตัวเราวิ่งช้า โอ้โห ต้องอ้อมอีก โอ้อ่ะอ่ะไปกันหน่อยอ่ะไปหน่อยก็ได้อ่ะถือว่าทำบุญ อะไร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 นางเย้า นั่นไง เห็นไหม หืมขอมาช่วย เอ้ย อะไร อะไรอะไร อะไร เอามาดิ คลิปเกมนี้คืออึดมากนะ ไม่รู้จะอึดไปไหนอะ เอายังไปช่า ยังเอ้ยช่าอะไรล่ะ ยังไปซ่าอีกโอ้เอ้ยเอ้ยเย้าเย้าเย้ามาเย้ามา เย้าหรือเหยา คือเกมเนี่ยมันเป็นเกมจีนใช่ปะแล้วชื่อตัวละครไม่ต้องเป็นชื่อจีน แล้วมันอ่านยากอ่านยากเวอร์อ่ะเออ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโทรศัพท์ตก โอเคเฮ้ย อุ้ยเรียบร้อยจังหวะลอยป้อม สวย เอ้ยเดี๋ยวเล่นล่าง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเร็ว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  เออสวย แป๊บนึงนะ เราต้องการฟาร์มว่ะ ไม่ฟาร์มอยู่ไม่รอดว่ะ ตัวเราเนี่ยคือแบบ จริงๆเอามาเล่นฟาร์มก็ได้นะตัวเราเนี่ย แต่เราไม่เล่นไง เออ ประเด็นอะ โอ้ย สวยอยู่นะ โอ้ยไอฟินิกทีมเรานี่มันใช้ได้อยู่นะเนี่ยเออ อุ้ยนั่นอุ้ยตกใจโอ้โห โคตรแรงอะโชคดีนะ flicker ทันไม่งั้นตายแน่เลย เอาอีนี่เอาลิงเอาลิงหิว ตายไหมนั่นอะเออสวยไม่ได้หิวนี่ว่ามันเขาโหด โอเค อ้าว Overlord has been blah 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 เอาแสดงว่ามันโดนฆ่าแล้วดิ อ้าวโอ้สุดยอดทีมเรา ไม่เป็นไร ป้อมไอ้นั่นอ่ะเขาก็ไอ้นั่นแล้วอะไรนะ ป้อมฝ่ายตรงข้ามอ่ะก็ตีให้แล้วนะเลนกลางอ่ะ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะ อีนางเย้า ไปไหน เนี่ยไอตัวเนี้ยเลือดตั้งเลือดตั้งหมื่นสองนะเลือดเลือดอะไรโอ้ วิว เออกลัวกลัวกลัวอ่ะกลัวกลัว กลัวกลัวโอ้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 กลัวจังเลยโอ้ย เอาไปแล้ว นี่โห พุ่งพุ่งผีพุ่งผีพุ่งผีเอา พุ่งไปทางไหนของเราวะ เอ้าตาย อุ๊ยนั่นไงอีลาลอย อย่างแรงเลย
เนี่ยก็ลาลอย
เอาก็คนละลาลาลอยฝั่งตรงข้าม เหมือนเราเป็นตัวแบบตัวเผือกที่ดีมาก เออ จริง นั่นไงมันมันมันไหลแล้ว มันไหลแล้วอีลาลอย อย่าให้ อย่าให้มันได้ไหล ถ้ามันไหลอ่ะ คือแบบเซตเดียวจบ หายแน่ ตาย สุดยอด สวย หนึ่งแบบหนึ่งนั้นหนึ่งศพอ่ะ รู้จักปะ คลิปนี้มันจะไม่ มันจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้เล่นสดๆอ่ะ ตัดนิดเดียวเอง ตัดแค่แบบ ตอนที่รอห้องอ่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เบื่อเนาะ เข้าใจไหม เข้าใจความรู้สึกแล้วด้วยนะ อุ้ย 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 ตกใจอ่ะ ตกใจหมดเลยตะกี้ อุ้ย เกือบตายหัวใจ เดี๋ยว อุ้ย เอ้า มังกรสายฟ้าเกิดแล้ว เฮ้ย มันจะเอาปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวไปดูก่อน เฮ้ย เพื่อน เอ้า อะไรวะ เดี๋ยว เรายังเอาตอนนี้ไม่ได้ ต้องไปช่วยเพื่อนบวกก่อน แต่เลือดแค่นี้ก็ยังดัน ดันบวก โอ้ย ตายแน่ๆเลยตู มันมาแล้ว เฮ้ย มัน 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 โอ้ย มันหลอย คิดว่าหลอยเก่งนักเหรอจ๊ะ สวยลาลอยตาย นางลาลอย คิดว่าเธอโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ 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 อะไร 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 อ๋อ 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 มีการเยอะยิง เยอะยิง อุ๊ย ตกใจ อันนี้คืออะไรวะ เหมือนเป็นอมตะปะ ใช่ไหม อุ๊ย อุ๊ย เย้า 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 อุ๊ย ตีป้อม เออ สวย สวย แตกหนึ่ง แต่หนูสวยสวย เพื่อน โอ้โห เพื่อน ตานี้เล่นเป็นงานสุดๆอ่ะ เออ เอ้ย เย้า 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 ตายแล้ว โอ้ย ตาย เอ้ย ทาร่าเอา ทาร่าเอามัน เอา โอ้ เฮ้ย จบได้นะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย คือแบบตอนเนี้ยเกมมันยี่สิบสองนาทีแล้วเว้ย คือแบบโคตรนานอะเออ <sighs> คือตอนนี้เกมตึงมาก มากแบบมากสุดๆเลย ไม่รู้จะตึงอย่างนี้แบบ ถ้าตึงกว่านี้ก็น่าเต่งตึงไปแล้วนะ สุดยอด คนจีนเล่นอย่างโหด โดยเฉพาะอีลาลอย อย่างเกลียดเลย ไม่รู้จะโหดเบอร์ไหน โหดเบอร์นั้น เออ แล้วเราลืมบอกไปไอ้เหลืองๆนี่คืออมตะนะ แบบกดอมตะอะ เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เกือบโดน Well play ของว่าเล่นดีเหรอ อี อันนี้คือเอมิลี่นะ เกมนี้ชื่อไข่ ไข่ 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 อะไรสักอย่างนี้แหละ เอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้ ฟินิก โอ้ ฟินิก ฟินิกเป็นงานมาก ฟินิกเป็นงาน อุ๊ย จ้า กลัว โอ้ย มันบวกกันแล้ว มันบวกกันแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย มัน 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 อะไรวะเนี่ย อีลาลอย ตอนนี้เรารู้สึกไม่ค่อยกลัวแล้ว เพราะว่า เลเวลเขาตันยังวะ โอ้ ตันแล้ว คือแบบโคตรตึงอ่ะ เออ ไม่รู้จะตึงเบอร์ไหน เฮ้ย ลาลอย อีลาลอย อียอน ย้อน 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 อีตาตอนย้อน ย้อน ตาตอนย้อน สุดยอดเลย เกมเนี้ย เฮ้ย เลนบน เลนบนเพื่อนโดนแก๊ง โอ้โห ชัตดาวลิงได้ โหดขนาดไหนคิดดู ลาลอยเนี่ย เฮ้ย สวยแล้ว เฮ้ย อีนาง อีนางนั่น อีนางนั่นมัน โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้ ตาย อีนางทาร่า จะจำไว้ต่อไปจะไม่ช่วยแล้ว
แต่ว่าแต่ทำไม
จำไว้ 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 ทาร่า จำไว้ ทำไมมันยังไม่จบสักทีวะ เกมคือมายี่สิบห้านาทีแล้วอะเออ ยี่สิบห้านาทีแล้วนะ คืออะไรนะ What the duck เอ้ย What the fuck คือแบบเกมอย่างตึง เกมตึงสุดๆเลยอะใช่ไหม โอเค งั้นเราไปเลย โอเค ต่อจากนี้คือจะให้เล่นให้ดูไปเรื่อยๆนะ คือจะไม่มีเสียงพูดเลยนะ โอเคไป จบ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 เพื่อนเอ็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 น เอ็นเลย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 เอ้ยชนะว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ โอเค ไปแล้ว มีความสุข ว้าว